สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้เจพามา สวนจตุจักรจ้า ตอนเย็นของวันอังคารจ้า ต้นไม้เยอะแยะเลย จะมาตามหาดอก หน้าวัวจ้ะหน้าวัวให้แม่จ้ะ หน้าวัวโอ้ยอันนี้งามจ้า มีเยอะเลยค่ะ มีต้นไม้ มาดูบอนฝั่งนี้กันจ้า อุ้ยมาแล้วมาแล้ว จ้าต้นน้อยๆน่ารักน่ารักจ้า อันนี้สวยจ้า
น่ารักเชียว
งามจ้างาม กระบองเพชรก็มีจ้ากระบองเพชร นี่น่ารัก ยางอินเดียก็มีจ้า สวยงามมากเลยนี่จ้ะ น่ารักมากเลยจ้า เอ้ เจอแล้วค่ะ ดอกหน้าวัว ต้องถามเขาก่อนว่ากระถางเท่าไหร่ นี่จ้า แม่อยากได้จ้า หน้าวัว มีดอกกล้วยไม้พร้อมด้วยจ้า นี่จ้า สวยงามจ้า สวยจ้า
ไม่เลื้อยครับไม่เลื้อย ใช่ครับ บนโต๊ะชุดนี้เป็นไม้ฟอกอากาศทั้งหมด
ไม้ฟอกอากาศค่ะนี่เลย บองเพชรก็มีนะคะกับบองเพชร เจเล็งไว้แล้วค่ะ หน้าวัวจะมาเอา สวยมากเลยจ้า อันนี้สับปะรดสีจ้า สับปะรดสี งามหลาย งามงาม คำ ตรงนี้ก็มี บทสลาคำ นี่จ้ะโอ้ต้นไม้นี่ไง นี่ไงที่เจรีถามหรือเปล่า นี่ค่ะ สวยงามมากเลยจ้า เราจะอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ประตูออกอีกด้านหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็สวยเหมือนกันจ้า วับวับวับ ว้าว
ใจไหนก่อน
สวยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ
ได้2 วันพอแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไงผมเดินประจำอยู่แล้ว
พี่ 22
นะเอาใจลูกค้าก่อนเผื่อที่ลูกค้ามาบ่อย
เอา ไง อ่ะ
แพงจ้ะพี่น้องเขาต้องไปหาราคากลางๆ ไปดูกันจ้า มีกระบองเพชรด้วยนะจ๊ะออกดอกแล้ว ไป สวยอ่ะ สวยจ้าสวยนี่ก็เป็นกลุ่มบรอน บอนด่าง คริสต์มาสก็มีค่ะแดงเต็มเลยมาดูโซนนี้กันนะคะเข้ามาในซุ้มนะ เราจะหาดอกหน้าวัวไปให้แม่จ้า อ๋อสวยจัง สวยเลยจ้านี่จ้า โอ้ยนี่น่ารักจัง ใจใบสักจ้ะ สวยเลยจ้า โอ้สวยงามจ้า เราต้องดูบอกกันนะ ก็งาม นี่น่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็สวยค่ะ สวย เจ๊ชอบตัวนี้ โอ้ยสวยจ้าดู เบญจมาศ จ้าสวยงาม ดอกหน้าวัวจ้า หาดอกหน้าวัวไปฝากแม่จ้าแม่อยากได้ดอกหน้าวัว เกาะเกร็ด 40,000โอ้โหสุดยอดเลยค่ะราคา ว้าว อันนี้สวยจ้า หูด้วยว้าว
แม่กอง
ต้น50 บาทเลยนะคะ สวยจ้า สองฝากฝั่ง นี่ก็หา สวยจ้า ปลาบูทอง500ปลาบูทอง500จ้า สวยมากเลย โอ้ สวยจังเลยทุกคน หน้าวัวกระถางเท่าไหร่คะ โอ้เดินตามหาอยู่
อ๋อเลือกเอาเลย
อ้าวสวยมากเลยค่ะ
ใหญ่ขาย25ลดเท่ากัน
อ๋อโอเคค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่สวยงามเลย ว้าว นี่จ้า เอาไปฝากยายจ้า แม่ อยากได้ ไปต่อค่ะ อันนี้ก็สวย สวยงาม สวยงามค่ะ เดินต่อนะคะ ตะกร้าด้วยนะคะ ตะกร้า พวกเครื่องจักสานจ้า สวยมากเลยจ้า ดูราคาสกอน ทับทิมแดง โอ้ดู สวยมากเลยจ้า สวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะ บอนสี เหลืองบุษราคำ ชิงน่ารักเลยค่ะ <laughs> นี่เป็นพวก ใบสนจ้า สนใบพาย สวยเลย เดินต่อค่ะ สวยมากเลยค่ะ 50,000 80,000 นะคะ
ใหญ่
ไม่เป็นเพื่อนหรอกพี่มันเลยแหละ
ประกายดาวเนี่ยนะ
เออพี่มันเยอะเลยล่ะห่างกับมันเยอะเลย
งาน จะออกประตูแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊ขอจบ คลิปแค่นี้ละจ้า ได้ หน้าวัวไปฝากแม่จ้า หน้าวัวจ้ะหน้าวัวฝากแม่ ถ้างั้นขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ